คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
วู้ฮู้เอาละฮะผมกับแอสซันคนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาลองใช้สูตรกันดีกว่านะเป็นสูตรของเกมหนูนั่นเองนะครับผมที่ผมอยากจะลองใช้นะ ก็คือใช้ auto 30 และก็10 ครั้งนะครับผมสลับกันไปมานะไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับผม ก็ผมเนี่ยมีงบอยู่ 5,000 นะ เรามาลองดูเลยดีกว่าครับผมไป ผมจะเริ่มปั่นไม้5 บาททิ้งไปก่อนนะ30 ครั้งนะครับผม แล้วมาดูซิว่ามันเนี่ย จะแตกเข้ามาหรือไม่หรือเปล่านะ ไป ก็อย่าลืมกดเทอร์โบด้วยนะครับผม ถ้าใครเอาไปลองใช้เนี่ย30 ครั้งเนี่ยก็คือปั่นทิ้งไปเลยนะฮะ เพราะว่าเราแค่ลองเช็คเฉยๆแบบไล่แบบ เรียกว่ากองหน้าที่มันเสียวไปก่อน แล้วค่อยเอาหน้าที่มันได้เนี่ยมาเล่นใหม่นะหรือเขาเรียกว่าไล่หน้านั่นเองนะครับผม ไป เรามาดูซิว่าสูตรนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะ ไป เพิ่มไม้ฮะ เป็นสัก250ไป10 ครั้งครับผมหวังว่าจะโดดกับทองเข้ามานะ มาเพื่อน ไปกันต่อเลยครับผม โอ้โหไม่มาว่ะอีกสัก10 ครั้งไป ผมว่าน่าจะมาใน10 ครั้งนี้นะ ไอเชี่ยไม่เอาถั่วดิ อย่างอื่นสวยโดดมา รู้เลยฮะขอวายเต็มหน้าแล้วกันนะ ขอวายเต็มหน้าแล้วกันนะถ้าไม่ใช่วายเนี่ยน่าจะได้แบบ ไม่เท่าไหร่นะน่าจะขาดทุนนะครับผม ไอเชี่ยคืออุ้ยมาดิครับผมเต็มแผงครับผมอย่างนี้เต็มแผงฮะ ถึงหมื่นเปล่า ต่อแรกก็โบะมา10,000เลยฮะเพราะเราใส่ไม้250นะครับผมอย่าลืมนะ แล้วเกมเนี่ยมันคูณเยอะอยู่แล้วครับผมไอเกมหนูเนี่ยได้ตัวอักษรจีนกับ Y เนี่ยไอเหี้ย25,000ไอสัตว์ เป็นไงครับผมจาก 5,000 ครับ comeback มา 25,000 ครับ เมื่อกี้เหลือ800นะดีว่ามันโดดไม้250ครับผมไม้250เนี่ยผมกดไป10 ครั้งนะกดไป20 ครั้งนะครับผมเพราะว่าผม auto ไป20นะ ครั้งแรกเนี่ย ผม30ก่อนไล่ไม้5 บาทนะ30หน้านะ เคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับผมแล้วผมปรับไม้250เสร็จปุ๊บแล้วกด auto 10 ครั้งครั้งแรกไม่เข้านะมาโดดครั้งที่2นะครับผมเชี่ยเอาว่ะ มาเหมือนเดิมครับผม ไล่ไม้น้อยไปก่อนนะไม้50ครับ30 ครั้งอุ้ยสวยฮะ เท่าไหร่1,000มองหน้าทำไมครับมีเรื่องหรือเปล่า โอ้โทษครับ พอดีแบบ แมวเดินมานะก็เลยแบบ ขู่แมวนิดนึงนะ ไปกันต่อ10 ครั้ง อันนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเพราะว่าเราเนี่ยมาเคลียร์หน้าเฉยๆนะไอ้30 ครั้งเนี่ย อุ้ย 1,000 อีกแล้วครับผม นะ ตอนนี้ได้กำไรมา 20,000 นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไม้หนักกันหลังจากนี้นะฮะ ไอ้ใช่คือมันได้อุ้ย เมื่อกี้เพื่อนเห็นไหมถ้ามีวายเข้ามานะเต็มแผงเลยนะ ไปไม้500เมื่อกี้250ใช่ไหม500วัดใจครับผม10 ไม้ อย่าบอกนะว่าไม่ให้กูเลย เห็นไหมครับผมมาแล้วเห็นไหมเป็นไง โดดไม้หลังตลอดนะโดดไม้10ตลอดนะ ไม่ใช่โดดออโต้10ตลอดนะแล้วไม้หนักด้วยไม้500ครับผม อย่าเอาถั่วเด้อไม่เอาถั่ว ขอเป็นแบบเมื่อกี้เลย ไม่เอาถั่ว ขอแบบเมื่อกี้ขอแบบเมื่อกี้ อย่าว่าเถอะกูว่าแล้วไง ไอ้เชี่ยมันเสียดายนะ นิดเดียวนะ 20,000นะผม คือมันไม่เต็มแผงว่ะ ไอ้เชี่ยเนี่ยดูดิ อีก2ตัวเท่านั้นน่ะโอ้โหมีถึง 50,000นะถ้าเต็มแผงเนี่ยบอกเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ กำไรเรามาแล้วครับผม อันนี้คือเราปั้นนะครับผม จาก 5,000 นะมันทำได้นะเพราะว่า 5,000 นี่เป็นถือว่างบเยอะมากเลยนะครับผมถ้าใช้สูตรนี้เนี่ยผมว่ามันมีสิทธิ์ที่จะติดอยู่นะ ลองมาทำกันดูได้ครับ เพราะว่าผมเนี่ยลองใช้เหมือนกันนะแบบเนี่ยไม้50เนี่ยคือไม้เล็กนะครับผมไล่ทิ้งมันก่อนเลยนะ30 ครั้งนะ แล้วก็10ไม้2 10ไม้สุดท้ายเนี่ย10ไม้ออโต้สุดท้ายเนี่ยเป็นไม้ใหญ่นะถ้าไม่เข้าเนี่ยก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคล้ายๆกับเกมวัวเลยครับแต่ว่า ผมเอามาเล่นกันหนูนั่นเอง โบะเข้าให้ไง อันนี้ไม่ต้องคาดหวังฮะ จะได้ไม่ต้องผิดหวังนะ ไป ไม้500ครับผม10 ครั้ง 1 2 3โดดมาเพื่อน โดดมาสวยเฮ้ย อย่าว่า โดดมาโดดมา โดดเถอะนั่น ลองไล่อีกสักทีดูครับผม ทบไปเลยนะ10 ครั้งฮะ ไม้พันฮะ ไป โดดสวย ไอ้เชี่ย โอ้โหจะเต็มทองเต็มหน้าแล้วเมื่อกี้ เอ้า พอดีฮะอย่างน้อยก็ได้ไอ้เนี่ยนะ ไอ้อักษรจีนสีทองนะ 20,000 โอเคได้อยู่ฮะ ถือว่าไม่เจ๊งนะไม่เจ๊งนะ กำไรมาเป็น 46,000 แล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะปั้นได้ถึงไหนนะเพราะว่าเรากำไรล้วนๆแล้วนะตอนนี้สามารถเล่นได้ครับผม ไป อีกสัก10 ครั้งดีไหม ผมอยากให้มันโดดอ่ะ มันจะโดดก็ไม่โดดนะ โดดมาเพื่อนโดดมาโดดมา ชู ไอ้สัตว์ ไม้500แม่ง ยากว่ะ30 ครั้งไป มีกำไรอยู่นะครับ อย่าบอกนะว่าไม่ให้กูเลยนะทองไม่เข้าอะไรไม่เข้านะหมดตู้เลยนะเนี่ย30,000 กว่าเนี่ย ไม้500นะครับผม ถ้าไม่เข้าเนี่ยถือว่าหมดโคตรเยอะนะ ดูดิ30 ครั้งเพื่อนๆก็คูณไปนะ30 ครั้งคูณ55,000ประมาณอุ้ย พอดีครับผมบิ๊กวินมาดิ 20,000นะ 20,000สวยครับผม ไปกันต่อ วัดใจเลยไหม ไม้2,500ได้ไหม ไม้500มันเหมือนจะไม่เข้านะ ดูดิ ไปครับผม ไม้2,500ไปโชว์เลย10 ครั้งครับผมโบะเข้ามา ขอเป็นตัวสอนจริงก็ได้ มาไอสัตว์มา2 ครั้งอีก1 ครั้งโอ้ยมา ไอสัตว์เช็ดเข้100,000เอาว่ะเพื่อนๆไอเชี่ยมาแล้ว10 ครั้งสุดท้ายครับผม ไอสัตว์100,000นะฮะ โอ้โห พระเจ้า เชี่ย พอครับผมเลิกนะ ไอ้เหี้ยไม่อยากปั่นต่อแล้วครับผมโอ้โหได้ขนาดนี้ต้องหนีครับผม ขอขอบคุณไอ้หนูนรกตัวนี้มากนะฮะโอ้โห โดดมาเฉยฮะเอ้ยไม่ใช่โดดดิ ทองเข้าเฉยครับผมเข้าเยอะด้วยนะ2 แถวครับ เชี่ย เอาฮะอยู่เลยครับผม จาก 5,000 ครับผมฟุกมา 2,500 ได้10 ไม้นะ10 ไม้สุดท้ายผม 2,500 มาได้ไม้สุดท้ายเลยโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรดวงนะ เอาละฮะวันนี้อสันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมเป็นไงครับผมกับสูตร30 10 10ของผมนะครับผมเพื่อนๆนี่สามารถลองไปทำได้นะ ผมว่ามี 10% ที่จะได้อยู่นะครับผม เอาละฮะเป็นไงบ้างครับผม วันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วถ้าใครชอบคลิปของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเข้ามาดูรอบแรกกันเยอะนะครับผม เอาละฮะทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ บาย